รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ อรวรรณสุดาใสนะคะ จากกศนอำเภอบัวเชดสังกัดสำนักงานกศนจังหวัดสุรินทร์ค่ะ วันนี้เรามาอยู่บ้านนากลางนะคะ กลุ่มโทสึกกกไหล
สวัสดีค่ะ ดิฉันบัวขาวบุญงาม เป็นประธานกลุ่มทอเสื่อกกไหลบ้านนากลางตำบลสะเดาอำเภอบัวเชดจังหวัดสุรินทร์ค่ะ ต่อไปจะพาไปดูกระบวนการแปรรูปผลิตภัณฑ์จากกกไหลค่ะ เชิญค่ะ นี่นะคะ กกไหลที่เราปลูกกันเราเอง ถ้าเราปลูกเราจะได้เอาขนาดประมาณ 2 เดือนกว่า มันจะได้มีกกไหลที่ใช้ได้มาตรฐานและต่อไปเป็นกระบวนการของตัด เพื่อที่จะไป เป็นทำเป็นผลิตภัณฑ์ต่อไปค่ะ ค่ะ ต่อไปเราตัดแล้ว ต่อไปเราเอาจะไปนำเป็นสอยการสอย ชิ้นเล็กๆ เพื่อจะไป ห่อ พอเราตัดมาแล้วเราก็มาตัดให้มันเสมอกัน เสมอกันเสร็จแล้วเราก็มาการสอยเป็นชิ้นเล็กๆ และแต่ตามขนาดที่เราต้องการนะคะ ค่ะ ต่อไปเราสอยเป็นชิ้นส่วนแล้วเอานำมาตากประมาณอาทิตย์หนึ่งเพื่อที่จะให้มันแห้งแล้วม้วนเข้ากันนะคะพอตากเสร็จอาทิตย์หนึ่งแล้ว สภาพมันจะเป็นอย่างนี้ เอาความแบบสวยงามที่เป็นให้มันขึ้นขาวค่ะ เพื่อจะได้นำไปทอเสื่อกก ใช้แปรรูปค่ะ ค่ะพอเรา ตากได้แห้งแล้วเราถ้าเราอยากได้สีสันเราก็เอามาย้อมเป็นสี เขียวสีชมพูสีน้ำเงินแล้วแต่ตามที่เราชอบนะคะ ต่อไปคือการกระบวนการการทอเสื่อให้เป็นผืนก่อนนะคะ ค่ะถึงกี่เราแล้วเราดึงเชือกให้ได้ที่เราอยากได้ลายไหนก็ตามที่เราต้องการ แล้วเราเอาประมาณ60 เซนหรือ50 เซนและที่เราจะเอานำไปแปรรูป ใช้ขนาดคนเดียวก็ได้การทอหรือ2 คนก็ได้แล้วแต่ความรวดเร็วของเราค่ะ เราจะเว้นเชือกก็ได้แล้วแต่ลายที่เราชอบ ไม่เว้นก็ได้ สอดเชือกทุกรูก็ได้แล้วแต่ ความที่เราชอบสีไหนลายไหน ค่ะเราทอเป็นผืนได้เป็นผืนเป็นความยาวที่เราต้องการแล้วเราจะนำมาตัด ให้มัน เป็นผืนไปผืนมันนะคะ อ้าวตัด อ้าวนั่งลงตัด ถ้าเราเป็นจะทำเสือเราก็ตัดให้มันสามเป็นสาม พับเป็นสามชิ้น ถ้าเราจะแปรรูปเราก็เอาแค่ อันเดียวผืนเดียวก็พอค่ะ จ้ะไปแล้วแต่เราความชอบของเราเลย ถ้าเราจะเอาไปแจกันเราก็ไปตัด
กับตัดคือเก่าล่ะค่ะแจกัน
เดี๋ยวไปเย็บก่อน เย็บก่อนเป็น ตัดถ้าเป็นผืนเราก็เย็บให้เป็น3พับ ถ้าเราต้องการใช้เสื่อทำเป็นเสื่อ ต่อไปเรามีฝ่ายผู้การเย็บช่างของเรา มาตรฐานเย็บ เป็นเสื่อก่อนนะคะถ้าอยากได้เสื่อ เนี่ยเรามันจะได้เป็น3พับ2พับแล้วแต่ที่เราชอบนะคะ ค่ะพอเราตัดเย็บเสร็จเรียบร้อยถ้าเราอยากได้เสื่อ มันก็จะ ได้ออกมาเป็นแบบนี้เป็นผืน2พับ2พับขนาดนี้
เป็นผืน
แล้วถ้าเราอยากแปรรูปเราก็ตัดเป็นรูปต่างๆเย็บเหมือน
ปลอกหมอน
ปลอกหมอนใบนี้
กล่องกระดาษทิชชู่
นั้น
เป็นกล่องใส่
ลองใส่ดินสอ
ใส่ปากกาเป็นรูปปลา
ทำเป็นรูปปลา อันนั้นกระเป๋า
อันนี้เป็นกระเป๋า
ถ้าเราอยากได้เสื่อเป็นลายต่างๆเป็นลายต่างๆแบบนี้มันก็จะเป็น แบบนี้ ถ้าเราอยากทำลายต่างๆอันนี้ขวดแจกัน นี่แจกัน อันนี้กำลังหัดทำค่ะยังไม่ได้ชำนาญ กำลังเริ่มกำลังหัดทำค่ะ เลยไม่ได้ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่ค่ะ ค่ะ
ผมนายคำมีบุญทวีผู้ใหญ่บ้านนากลาง ท้ายนี้ขอขอบคุณนายภาสกรเมื่อจันทึก ผู้อำนวยการกศน.อำเภอบัวเชด และคณะครูกศน.อำเภอบัวเชดทุกท่าน ที่ให้การสนับสนุนกลุ่ม แปรรูปผลิตภัณฑ์ จากเสื่อกกไหล นะครับเป็นอย่างดีขอบคุณครับ